สวัสดีครับเพื่อนๆผมปัญญาพารวยมาเจอกับทุกท่านแล้วครับวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 68 แนวทางลาวเพื่อนบ้านครับ งวดที่ผ่านมาครับท่านก็สูตรนั้นเข้าอยู่นะครับ แต่ มันเหมือนกับว่ารวมตัวเลขผิดไปนิดนึงดังนั้นวันนี้จึงอยากนำเสนอสูตรเดียวเลยสูตรอันที่เข้างวดที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ 11ก็อยากจะนำสูตรนั้นมาปัดฝุ่นแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ท่านดูว่าตัวเลขมันเข้าแบบใด นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยถ้าจะรูดก็รูด1นะครับ แล้วทีนี้ท่านลองดูครับงวดที่ผ่านมาท่านเห็นตัวเลขที่วงกลมไหมครับตัวเลขมีหมดเลย20 33แต่คราวที่แล้วเหมือนจะให้ความหนักไปทางเลข5เลข1เลขอย่างอื่นมากเสียกว่า มองผ่านตัวเลขที่เห็นอยู่ต่อหน้าไม่ได้รวมมาซื้อทั้งหมด ก็เป็นอันได้แค่20เท่านั้นดังนั้นงวดนี้จึงนำสูตรนี้ที่เข้า เมื่องวดที่แล้วนะนำมา งวดนี้อีกครั้งหนึ่งนำมาให้ท่านพิจารณาท่านดูนะครับ ตัวเลขวางตำแหน่งเดียวกันเลยแต่ตัวเลขเปลี่ยนไป แต่ว่าแนะนำว่าท่านต้อง นั่นแหละเลขทั้งหมดน่ะ มันจะต้องมีแน่นอนเอามารวมกันให้ตรง นะครับเลขตัวไหนมีมากก็กำลังจะเยอะกว่าตัวอื่น นะครับดังนั้นในส่วนตัวของผมจึงมองเห็นว่า1กับ8นี้น่าจะมาแรง เอาผสมรวมปนเปกับตัวเลขที่เห็น ในที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้ก็น่าจะไม่น่าพลาด เหมือนกับ งวดที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นถ้าท่าน จะซื้ออะไรก็ได้ก็ขอให้มี1กับ8ก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับตามกันต่อครับเรามีสูตรมันเข้าอยู่แล้วก็เลยนำมาให้ท่านพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในงวดนี้นะครับ13 มิถุนายน ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการเสี่ยงโชคครับเจอกันใหม่วันต่อไป สวัสดีครับ